สวัสดีครับวันนี้รู้กันทันข่าวกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนดีๆนี่เองครับเพราะว่าประชาชนก็แห่แหนกันไปทะลุ 13.8 ล้านรายก็คือเพื่อจะไปแห่ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองครับรายละเอียดต่างๆจะเป็นเช่นไรก่อนเข้าไปฟังรายละเอียดก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2566 นายพรชัย จิรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้าการยืนยันตัวตนของผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ที่ผ่านมานั่นเองครับได้ดำเนินการยืนยันตัวตนแล้วมีผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จจำนวนทั้งสิ้นก็คือ 13,809,073 คนหรือคิดเป็น 91.80% ของจำนวนผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดนั่นเองขณะที่การใช้สิทธิ์ภายใต้โครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ได้รับสิทธิ์และยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 26 สิงหาคม 2566 นั้นโดยมีมูลค่าการใช้สิทธิ์สะสมตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนถึง 5 กันยายน 2566 เวลา 12.00 น.จำนวนกว่า 2,929.10 ล้านบาทจากผู้มีสิทธิ์จำนวนกว่า 9.8 ล้านรายโดยส่วนใหญ่จะเป็นการใช้สิทธิ์ในวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจากร้านธงฟ้านั่นเองจำนวน 2,906.68 ล้านบาทวงเงินรวมค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะจำนวน 15 ล้านจุด92 นั่นเองและวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนดจำนวน 6.5 ล้านบาทนั่นเองครับนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่ามีคนประชาชนมากน้อยเพียงไรที่ได้รับการบริการในครั้งนี้นั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง